รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมน่าน ใครๆอาจจะเรียกผมว่าเชฟ แต่จะบอกอะไรให้ ผมก็แค่คนชอบทำอาหาร การทำอาหารสำหรับผมนะครับ เป็นเรื่องทั้งสนุกแล้วก็ท้าทาย เพราะว่าได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆตลอดเวลา นี่ มาทำอาหารด้วยกันนะครับ ถ้าผมทำได้ คุณก็ต้องทำได้ Cook it yourself ครับ 안녕하세요นะครับ กลับมาพบกับ CIY Cook it yourself อีกแล้ว วันนี้คอซีรีส์เกาหลีเตรียมรอหน้าจอไว้ได้เลย เพราะชื่อตอนของวันนี้ก็คือ ดูซีรีส์เกาหลีแล้วหิวทำไงดี วันนี้เรามีเมนูเด็ดๆ มาสอนกันเพียบ เมนูแรก คิมบับ เป็นไหมครับ เพื่อนๆเวลาดูซีรีส์เกาหลีเนี่ยแล้วเจอช็อตที่มัน กำลังกินอาหารอย่างอร่อยเนี่ย ดูแล้วแบบน้ำลายไหลทุกครั้งไปนะครับ สุดท้ายพอเรารู้ตัวอีกทีเราก็ไปกินอาหารเกาหลีซะละ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาหารเกาหลีเนี่ย ทำง่ายมากๆนะครับ เมนูแรกก็คือคิมบับเป็นข้าวห่อสาหร่ายสไตล์เกาหลีนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมาทำข้าวปรุงก่อนนะครับ เราใช้ข้าวหอมมะลิของเรา แต่ขอให้เป็นข้าวใหม่ เพราะว่าข้าวใหม่เนี่ยเขาจะมียางเยอะ เพราะฉะนั้นจะทำให้ข้าวเหนียว น้ำปรุงเนี่ยประกอบด้วยน้ำส้มสายชูหมักจากข้าวนะครับ ผสมน้ำตาลเข้าไป มีเกลือหน่อย คน ให้ น้ำตาลละลายนะครับ ข้าวที่ผสมเนี่ยต้องเย็นนะครับ ค่อยๆเทน้ำปรุงผสมข้าวนะครับ แล้วก็ เคล้าผสมข้าวจะค่อยๆดูดน้ำปรุงเข้าไปนะครับ ตอนแรกข้าวจะมีลักษณะ ร่วน เคล้าให้เข้ากันเรียบร้อยก็ พักเอาไว้ เครื่องเรามีอะไรบ้างนะครับ โอ้โห เครื่องขอบอกว่าคิมบับเนี่ยเครื่องแน่น แน่นหนามากแบบเยอะ เนื่องจากว่า เราจะต้องเอามาม้วนเป็นข้าวห่อสาหร่ายนะครับ ทุกอย่างจะต้องเป็นเส้นหมด แครอทก็เหมือนกัน หั่นเป็นเส้น เรียบร้อย มีป๊วยเล้งก็หั่นไปเลยก็ได้ง่ายๆเนาะ ต่อมานะครับ นี่เรามีหัวไชเท้าดองนะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นอาหารอายุวัฒนะ เพราะว่ามันมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากนะครับ ช่วยให้แก่ช้า พอเตรียมเครื่องทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็เราต้องเอา ผักของเราเนี่ยมาลวก สักหน่อยก็คือลวกเนี่ยใช้เวลาลวกแป๊บเดียว30วินาทีก็เอาขึ้นได้เลย โอเค ขึ้นได้แล้ว โอเค ตัวถัดไป ก็คือบ๊วยเล้ง ล้างน้ำนะครับ1เพื่อให้หยุดสุก2เพื่อให้ไม่ร้อน <laughs> เพราะว่าบ๊วยเล้งเนี่ยเป็นผักที่อมน้ำมากๆเราต้องบีบน้ำออกเห็นไหมครับ ผักขมนี่จะมีความพิเศษกว่าแครอท ตรงที่ว่าเราจะเอามาเคล้ากับน้ำมันงาและก็เกลือก่อน แถมท้ายด้วยงาเกลือนะครับงาเกลือเกิดจากงาขาวคั่วแล้วมาบุบให้พอแตกนะครับผสมกับเกลือแค่นั้นเองง่ายมาก เคล้า เป็นไงครับ ความเป็นเกาหลีมายังครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อเนี่ยมาลงเขาเรียกว่าดาดในกระทะนะครับ ก่อนจะดาดเราก็ต้องเอาเนื้อมา ปรุงรสซะก่อนนะครับปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยเท่านั้นเองนะครับ เนื้อของเราต้องมีความเค็มเล็กน้อยเพราะว่าเราไม่กินกิมบับเนี่ย กับซอสต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องมีรสชาติกลมกล่อมอยู่ในตัวนะครับ ทอดเนื้อนะครับเหมือนย่างสเต็กมากแต่ว่าวันนี้เนื้อเราบางนะครับเราจะใช้ไฟแรงมากๆนะครับกลับครั้งเดียวขึ้นเลยนะครับเพื่อให้ข้างนอกเนี่ยเขาเกรียมสวยแต่ข้างในเนี่ย สุกกำลังดีคือไม่สุกมากนะครับ รอให้น้ำมันร้อนจัดๆแล้วลงแป๊บเดียวขึ้นเลยนะครับ เสร็จแล้วเท่านั้นเองปิดไฟได้เลยนะครับ สีเนี่ยเห็นไหมครับถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ยเราจะได้เนื้อที่สีข้างนอกเกรียมสวยนะครับทั้งสองด้านเลย พักเนื้อไว้ก่อนเครื่องสุดท้ายก่อนที่เราจะมาม้วนกิมบับกันนะครับก็คือไข่นะครับ ตีให้พอเข้ากันนะครับไม่ต้องขนาดไข่เจียวฟูนะครับ เทไข่ใส่ กลิ้งไข่ ให้ทั่ว นะครับ 1 2 3ไข่เราไม่เป็นแผ่นเรียบไม่เป็นไรนะครับเพราะสุดท้ายเราจะมาซอยให้มันเป็นเส้นนะครับ เนื้อเราพักแล้วโอเคแล้ว หั่นเนื้อให้เป็นเส้น สังเกตดูนะครับด้านในของเนื้อเราเนี่ย สีชมพูสวย สุกกำลังพอดี ขั้นตอนสุดท้ายขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือตัวไม้ไผ่สำหรับห่อแล้วสาหร่ายเนี่ยเขาจะมี2ด้านนะครับให้เอาด้านเรียบลงนะครับ เอาขรุขระขึ้นนะ ตักข้าวใส่เลย ให้เอาถ้วยใส่น้ำเนี่ยเตรียมไว้นิดนึง เวลามือเราจะได้ไม่ไปติดกับข้าวมากนะครับสะบัดน้ำเอา แล้วก็จิ้มข้าวลงไปพอเกลี่ยข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาไส้ลงเลย โอเค ถึงขั้นตอนสำคัญ ม้วนนะครับปุ๊บจับไส้ไว้ นะครับเอาข้าวม้วนไส้นะครับ เอาให้รอบนะครับให้ปลาย สาหร่ายฝั่งเนี้ยไปชนปลายข้าวอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ดึงตัวไม้ไผ่เนี่ยนะครับ อัดให้แน่น ปลายข้าวอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เอาข้าวแปะ แล้วก็ใช้ สาหร่ายเนี่ยม้วนต่อนะครับ กดข้าวให้แน่นเท่านี้กิมบับของเราก็เรียบร้อยนี่เดี๋ยวมาชิมหัวท้ายกันปกติหัวท้ายเนี่ยจะไม่จัดเสิร์ฟนะครับหั่นกิมบับ อย่างนี้ โอ้ดู เครื่องอัดแน่น ใครกินก้อนนี้ไม่อิ่มนี่ผมให้เตะเลย เวลากินเนี่ยให้โรยงาเกลือเข้าไป ไม่ต้องจิ้มเลยรสชาติมันอยู่ในเครื่องทั้งหมดนะครับ อร่อยมาก จบด้วยงาเกลือหน่อยนะครับ ข้าวห่อสาหร่ายกิมบับง่ายๆกินเมื่อไหร่ก็อร่อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมนูอาหารเกาหลียังไม่จบเพียงเท่านี้ช่วงต่อไปเตรียมพบกับพิซซ่าเกาหลีและหมูผัดกิมจิรสชาติและหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรติดตามชมช่วงหน้านะครับ